การลงปาฏิโมกข์โดยกำหนดตามพุทธบัญญัติ เวลานั่งจะต้องไม่อ่างการเกินหนึ่งอัตบาท คำว่าหนึ่งอัตบาทเนี่ยโดยปกติก็จะ วัดกันว่าห่างระยะหนึ่งศอก ทีนี้ในยุค New Normal เนี่ย ประเด็นปัญหาของมันก็คือการนั่งหนึ่งศอกเนี่ยเป็นข้อขัดแย้งกับข้อปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขว่าต้องห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร วิธีการในการที่จะปฏิบัติให้มันสอดคล้องและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดในการปฏิบัติศาสนกิจคือการลงปฏิโมกข์เนี่ย ก็สามารถปฏิบัติได้ด้วยการใช้วิธีการสวมหน้ากาก วิธีการนั่งผู้สวดผู้ผู้ที่ฟังสวด ก็ควรจะต้องสวมหน้ากากทั้งหมดไม่ควรมีการถอดหน้ากากออกมา การห่มสบงทรงจีวร ก็ต้องใช้จีวร ที่ซักใหม่ แล้วก็เข้าสู่อุโบสถก็ควรจะเป็นการ ใช้วิธีการแบบที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ก็คือการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็การวัดไข้ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือถ้าหากใครมี ปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นมีไอมีปวดหัว หรือมีปัญหาสุขภาพที่มันส่อเขาว่าจะเป็นอาการของโควิดเนี่ย อันนี้ห้ามลงปาฏิโมกข์โดยเด็ดขาด
ในยุค New Normal การลงไปทำวัดสวดมนต์ สวดปาติโมกข์ ต้องมีการเตรียมสถานที่ โดยให้มีการระบุทางเข้าและออกอย่างชัดเจน มีการตั้งจุดคัดกรองก่อนเข้าโบสถ์เพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย และตรวจเช็คอาการเบื้องต้น มีจุดลงทะเบียนเพื่อติดตามข้อมูลของผู้เข้าร่วมสวดมนต์ จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ในบริเวณทางเข้า จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับผู้ที่ไม่ได้นำหน้ากากอนามัยมาด้วย มีการจัดระยะห่างระหว่างบุคคลประมาณ หนึ่ง เมตร ทำความสะอาดในจุดที่ต้องสัมผัสบ่อยๆ เช่น ลูกบิดประตู ราวบันได ห้องน้ำ และหากพบภายหลังว่ามีผู้เข้าร่วมสวดมนต์ท่านใด มีการติดเชื้อโควิด ต้องรีบแจ้งและจัดส่งรายชื่อผู้เข้าร่วมในวันนั้นทั้งหมดให้กับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ทันที ในส่วนของพระสงฆ์เอง เมื่อต้องออกมาทำวัดสวดมนต์ในยุค New Normal ก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนออกจากกุฏิ โดยการประเมินสุขภาวะสุขภาพของตนเอง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพหรือไม่ เตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และหน้ากากอนามัยสำรองไว้ในย่าม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ในขณะทำวัดสวดมนต์ ก็ให้ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือแอลกอฮอล์บ่อยๆ ไม่สัมผัสตา จมูก ปาก เวลานั่งสวดมนต์ และเมื่อกลับมาจากปฏิบัติศาสนกิจแล้ว ให้ถอดหน้ากากอนามัยทิ้งให้ถูกต้อง ล้างมือและดูแลร่างกายให้สะอาด พร้อมเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มให้เรียบร้อย ทั้งหมดนี้เป็นการปรับตนไปตามเหตุปัจจัยของสถานการณ์รอบตัวที่เข้ามากระทบกับเรา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกคนในการอยู่ร่วมกันในสังคมยุค New Normal
เรื่องของงานมงคลอวมงคลเนี่ยอาตมาคิดว่า โดยเฉพาะงานมงคลถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงก่อนอย่าเพิ่งจัดในช่วงที่โรคโควิดมันยังรุนแรงอยู่ ประเด็นที่สองถ้าจำเป็นจะต้องจัด เน้นหนึ่งปลอดภัยสองกระชับ แต่สามได้บุญตามเจตนารมณ์ของผู้ทำบุญ
การจัดงานต่างๆเหล่านี้ในยุค New Normal จึงจำเป็นต้องมีความรอบคอบและปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อเป็นการป้องกันและระวังไม่ให้เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในเรื่องการจัดเตรียมสถานที่ต้องระบุและจำกัดบริเวณทางเข้าและออก ตั้งจุดคัดกรองก่อนเข้างาน เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และเช็คอาการของผู้เข้าร่วมงาน ว่ามีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่ ตั้งจุดลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมงาน โดยจะใช้ คิว อาร์ Code ลงทะเบียนแบบออนไลน์ก็ได้ จัดเตรียมอ่างล้างมือ สบู่ เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และควรเว้นพื้นที่ห่างระหว่างบุคคล ไม่ว่ายืนหรือนั่ง ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก ผู้จัดงานควรมีการจัดเตรียมถังขยะ และระบบจัดการขยะที่ถูกสุขอนามัย รวมไปถึงควรมีการประชาสัมพันธ์ผ่านการ์ดเชิญ หรือประกาศในงานให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัย วางแผนพิธีการของงานให้สั้นที่สุด เพื่อลดระยะเวลาการอยู่ร่วมกันของคนเป็นจำนวนมาก และควรทำความสะอาดสถานที่ที่ผู้เข้าร่วมงานมีการสัมผัสบ่อยครั้ง และหากมีการใส่บาตร ควรจัดเตรียมโต๊ะสำหรับวางของ และจัดเส้นทางเดินให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร ในส่วนของพระสงฆ์เอง เมื่อต้องออกมาปฏิบัติศาสนกิจในยุค New Normal ก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนออกจากกุฏิ โดยการประเมินสุขภาวะสุขภาพของตนเอง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพหรือไม่ เตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และหน้ากากอนามัยสำรองไว้ในย่าม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในขณะปฏิบัติศาสนกิจ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือแอลกอฮอล์บ่อยๆ ไม่สัมผัสตา จมูก ปาก เวลานั่งปฏิบัติศาสนกิจ ให้เว้นระยะห่างระหว่างพระสงฆ์ด้วยกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร และเมื่อกลับมาจากปฏิบัติศาสนกิจแล้ว ให้ถอดหน้ากากอนามัยทิ้งให้ถูกต้อง ล้างมือและดูแลร่างกายให้สะอาด พร้อมเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มให้เรียบร้อย
ในขณะที่ช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หน่วยงานสาธารณสุขให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มในกิจกรรมต่างๆ ทำให้ชาวมุสลิมเริ่มวิตกกังวลว่ามาตรการดังกล่าวจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติศาสนกิจหรือไม่ จุฬาราชมนตรี ผู้นำกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทย จึงได้ออกแถลงการถึงชาวมุสลิมในประเทศไทย ถึงแนวทางการปฏิบัติตนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ศาสนาอิสลามได้วางหลักเอาไว้แล้วว่า ว่า การปฏิบัติศาสนกิจใดๆก็ตามนะครับจะต้องไม่ เกินความสามารถของแต่ละบุคคล ไม่เกินความสามารถดังนั้น ศาสนาอิสลามจึงมี บทบัญญัติมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนปรน บางเรื่องบางราว
ในแถลงการสำนักจุฬาราชมนตรีมีสาระสำคัญหลายประการเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของชาวมุสลิมในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาทิหลีกเลี่ยงการสลามด้วยการจับมือ การสวมกอด การสัมผัสแก้ม โดยให้ยกมือสลามกันเท่านั้น สำหรับศาสนสถานหรือมัสยิดจะต้องทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ จัดหาเจลล้างมือแอลกอฮอล์สำหรับผู้มาร่วมละหมาดที่มัสยิดและสวมหน้ากากอนามัยในการปฏิบัติศาสนกิจ เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีความรุนแรงขึ้น สำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกแถลงการให้มัสยิดในพื้นที่เสี่ยงงดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดญะมาอะห์หรือการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดแต่ให้ทำการละหมาดที่บ้านแทน เมื่อสถานการณ์ผ่อนคลาย สำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศมาตรการแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมในการรวมกลุ่มกันที่มัสยิดโดยทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามัสยิดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างในการยืนละหมาดอย่างน้อยหนึ่งเมตร
เราเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดยี่สิบห้า
ครับ
ท่าน
อืม
ทั่วประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรว่าทางด้านการทางด้านศาสนาเนี่ยสามารถจะผ่อนปลนได้ขนาดไหนแบบไหน และเอามาบวกกับวิธีการที่หมอได้ได้เสนอแนะมานี่แหละครับจึงเป็นเป็นผลึกที่ตกออกมาแล้วก็นำเป็นมาตรการ
เป็นมาตรการ
ถึงแม้มาตรการจากสำนักจุฬาราชมนตรีที่ออกแถลงการช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้งดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดส่งผลกระทบต่อความไม่เข้าใจของชาวมุสลิมบางกลุ่มที่เห็นว่าการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดเป็นคำสั่งใช้ของศาสนาอิสลามทำให้เกิดข้อขัดแย้งทางแนวความคิดแต่ในที่สุดความขัดแย้งดังกล่าวก็สามารถคลี่คลายได้เมื่อย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อิสลามถึงแนวทางในการปฏิบัติตนในช่วงของการแพร่ระบาดของโรค
การที่ที่สำนักจุฬาทำเนี่ยผมบอกแล้วฮะว่ายึดเอาตามบทบัญญัติกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่า ลาวะลาตักตุลูอัมฟุสกุม อินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีมพวกสูเจ้าทั้งหลายอย่าอย่าทำร้ายตัวเอง
อืม
นะฮะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับพวกเราว่าลาดอรอวะลาดิรอรจงอย่าก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเองแล้วอันตรายกับกับคนอื่นก็มาบอกให้พวกเราได้รับรู้ว่าพวกเราจะต้องรักษาตัวของเราเองและต้องรักษาชีวิตของคนอื่นด้วยหมอบอกกับเราว่าถ้าใกล้กันมันมีโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นถ้าห่างกันโอกาสติดก็ไม่มีนี่จริงๆเป็นเป็นที่มาก็คือจากบทบัญญัตินั่นเอง
การยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างแท้จริงและการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมยังสอดคล้องกับแนวทางในการปฏิบัติในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างลงตัว
เมื่อชีวิต ต้องพบเจอกับวันที่ดูเลวร้าย และสิ่งที่ไม่คาดฝัน เราอาจไม่รู้ว่า ย่างก้าวต่อไปของชีวิต จะเป็นอย่างไร เราอาจหันไปทางไหน ก็มองไม่เห็นทางออก แต่สิ่งสำคัญคือ ใจของเรา เลือกที่จะมองอะไร เลือก ที่จะมองด้วยหัวใจแบบไหน หัวใจ แห่งความเชื่อ หัวใจ ที่ลึกๆยังคงมีความหวัง และหัวใจแห่งความรัก ห่างกันออกไป กลับกลายเป็นทำให้เรา ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม เราเลือกได้ ว่าเราจะจมอยู่กับความกังวล หรือก้าวพ้นสิ่งนั้น แล้วมองว่า เราจะช่วยคนอื่น ได้อย่างไร เริ่มจากก้าวเล็กๆจากสิ่งในมือที่เราทำได้ และส่งต่อหัวใจแห่งการให้ออกไป ส่งต่อสิ่งที่พระเจ้าส่งให้เรามอบให้กับผู้อื่น จนเกิดเป็นคลื่นแห่งการร่วมแรงร่วมใจแบ่งปัน สรรสร้างพลังแห่งความรัก จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง จะไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อ แต่คือการลงมือทำ จากผู้รับ เป็นผู้ให้ จากผู้ให้ กลายเป็นผู้รับ จากคนอื่นไกล กลายเป็นพี่น้อง แม้สถานการณ์อาจยังไม่เปลี่ยนไป แม้เราต้องอยู่ในวิถีชีวิตแบบใหม่ อย่าละเลยที่จะทำความดีและแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกัน เพราะเครื่องบูชาอย่างนั้น เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า วิถีชีวิตตามความเชื่ออาจเปลี่ยนรูปแบบไป แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังรักษาไว้ได้ คือหัวใจแห่งความรัก ตามแบบ พระเยซู ข้าพเจ้าได้วางแบบอย่างไว้ให้ท่านทุกอย่างแล้ว ให้เห็นว่าโดยทำงานเช่นนี้ควรจะช่วยคนที่มีกำลังน้อย และลึกถึงพระวาทะของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุข ยิ่งกว่าการรับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมการผลิตสื่อรณรงค์คนไทยห่างไกลโควิด